ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์ มาแล้ว มาพบพี่พบน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดี ก็เลยเลาะเข้าโคกเข้าป่า สู่พี่สู่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีๆคือเก่าพี่น้อง นี่คือสมุนไพรที่ว่า อยู่ข้างหลังผมนี่พี่น้อง กำลังออกดอกออกใบออกผลพี่น้องสวงนี่ เดือนห้าเดือนหกฝนตกไหมถึกน้ำ โผล่ยอดโผล่ดอกมา มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แม่นไผ่กำลังอ่อนเปี้ยเพียแรงกำลังบ่มี น้องทรายบ่ทำงานหรือนกเขาบ่ขันนั่นละ เข้ามาฟังพี่น้องเพื่อมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่คือ ต้นบุกที่ว่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังออกดอก ออกดอกแล้วเพิ่นสิเป็นหัวเป็นผลเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ช่วงนี้แหละพี่น้องหัวของเพิ่นหมากของเพิ่นผลของเพิ่นนี่แหละ ที่จะไปซอยบำรุงกำลัง เพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายได้อย่างดี แม่นไผ่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เข้ามาฟัง เอาเม็ดของเพิ่นนี่พี่น้องบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดี แต่ว่าต้องเอาเม็ดแก่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวเพิ่นสุกแล้ว เอาไปต้ม บวกกับน้ำตาลทรายแดง ต้มจนกว่ามันสิหายคันพี่น้อง มันสิซอย เพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพิ่มกำลังเพิ่มอารมณ์ทางเพศให้กลับคืนมาเป็นปกตินะพี่น้องเนาะ ยิ่งกว่ากินไวอากาอีกพี่น้อง ต้มกินนี่ แต่ว่าต้องกินให้มันสุกนะพี่น้องเด้อต้องกินเม็ดมันนะพี่น้องเด้อเม็ดมันมาต้มบวกกับน้ำตาล ต้มกินไปจักระยะหนึ่ง กำลังท่านจะกลับคืนมาดีกว่าไวอากาพี่น้องเออ สรรพคุณ หัวของเพิ่นนี่เด้ หัวของเพิ่นอยู่ใต้ดิน เดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ไปแล้วก็มาพี่น้องขุดหัวก่อน นี่พี่น้อง ได้แล้วหัวของเพิ่น หัวใหญ่บ่พี่น้อง สุดยอดบ่ เอาหัวของเพิ่นนี่ไปต้มกินนะพี่น้องเด้อ จะซอยลดความอ้วนได้อย่างดีพี่น้องมันไผ่บ่อยากอ้วน ซอยลดความอ้วนได้อย่างดีหัวของเพิ่นนี่ แต่ว่าต้องกินให้ถึกวิธีเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามกินดิบ กินดิบบ่ได้พี่น้องคัน สิเฮ็ดให้ท่านลิ้นตั้งแข็งลิ้นแข็งว่าบ่ได้ บางคนถึงโรงพยาบาลพี่น้องเพื่อหยังกินคัน กินบุกดิบมันสิคันพี่น้องอันนี้นี่ซอของเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งสรรพคุณของเพิ่นว่ามีหยังอีกแน่พี่น้อง นอกจากอันลดความอ้วนแล้ว หลังจากซอยลดความอ้วนแล้วพี่น้อง หัวของเพิ่นเนี่ย ยังสามารถซอยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้พี่น้องเด้อหัวเด้อ แก้เบาหวานได้ดีพี่น้อง แก้ไข้จับสั่นเด้อพี่น้องเด้อหัวของเพิ่นนี่สามารถแก้ไข้จับสั่นได้ แก้ไอ ซอยขับเสมหะ แก้โรคท้องมานพี่น้องไม่ไผ่เป็นโรคท้องมานหรือทุกโรคท้องโตนั่นแหละพี่น้อง เอาไปต้มกินนะพี่น้องเด้อใส่ส่วนหัวเพิ่นนี่ไปต้มกิน แต่เน้นว่าต้องกินสุกเด้อพี่น้องเด้ออย่ากินดิบได้ กินดิบบ่ได้คันต้มกินแก้โรคท้องมาน ต้มให้มันสุกซะก่อนจึงกินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะยังสามารถซอยขับประจำเดือนของสตรีได้อย่างดีพี่น้อง ยังสามารถ ถอนพิษงูได้พี่น้องเอ้ยแก้ไฟไหม้ แก้ฝีแก้บวม แก้ริดสีดวงได้ดีพี่น้อง ประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อประโยชน์ของเพิ่นหลายสิ่งหลายอย่าง ซอยบำรุงกำลังเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย คือจังผมบอกหั่นล่ะพี่น้อง เอา เอาส่วน เอาส่วนเม็ดทางในของเพิ่นนี่พี่น้องเม็ดยามมันแก่เอาไปต้มกับน้ำตาลคือบอกหั่นล่ะ ต้มกับน้ำตาลจนกว่ามันสิหายคัน หรือเอาไปบวกกับโดโบโลลมดำเด้อพี่น้องเด้อมันสิดียิ่งยิ่งขึ้นพี่น้อง ยังสามารถแก้มะเร็งได้เด้อพี่น้องเด้อ สามารถแก้มะเร็งได้พี่น้อง สามารถแก้มะเร็งได้ดีพี่น้องเอาส่วนหัวของเพิ่นเนี่ยไปต้มพี่น้องเอ้ย ไปต้มแก้มะเร็งแก้โรคท้องมานซอยขับประจำเดือน แก้ไอแก้ขับเสมหะพี่น้องเอ้ย โรคท้องมานคือโรคท้องใหญ่ฮะล่ะพี่น้อง เอาไปต้มอยู่ต้มกินเพิ่นสิซอยได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ ซอยขับประจำเดือนซอยขับเสมหะ แต่ว่าที่แน่ๆดอกของเพิ่นนี่มากของเพิ่นผลของเพิ่นนี้ เอาไปต้มกิน บวกกับน้ำตาลคือกัน บวกกับโดบุรุลมแต่ว่าต้องเอามากเม็ดมันเม็ดเก้เด้อพี่น้องเด้อ ต้มกินแล้วกำลังท่านสิกลับคืนมายิ่งกว่าไวอากาอีกพี่น้อง ขึ้นแล้วบ่อยากลงพี่น้องกินแล้วมันผายอ่อนเปี้ยเพลียแรง หรือน้องชาย บ่ทำงานแบบนี้ ต้มกินใจจักระยะหนึงมัน แบบนี้พี่น้อง เอาสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ ให้ท่านศึกษาดีๆบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้แล้วแต่ร่างกายของคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ธาตุของคนบางคนกินแล้วหายเร็วบางคนกินแล้วหายซ่า เอา กินได้ใดใส่ได้ใด ไปถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณประจำหมู่บ้านท่านหั่นละพี่น้องใส่ได้ใดกินได้ใดเอากินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย